น้องโก้ทำได้ไหมครับการบ้าน
ทำได้ครับ พี่แอมไม่ต้องมาสอนก็ได้
โอเค เปิด YouTube ก่อน นี่กดตรงนี้ นี่ฟังเรื่องนี้ดีกว่า
เดี๋ยวเรามาต่อกันที่สายที่3ครับคุณกิต คุณกิต จากข้อมูลตรงนี้คุณผู้ชมผู้ฟังครับเจ้าของเรื่องราวสุดลี้ลับที่โด่งดังในพันทิป มีหลายท่านถามมา
พี่แอมฟังอะไรอ่ะ
พลึงให้กับคนในครอบครัวเหตุการณ์นี้ย้อน
ฟัง The Ghost อยู่คะนะโก้
อ๋อ
กลับไปเมื่อประมาณสัก 50 ปีที่ผ่านมาเรื่องนี้ต้องบอกว่า
ฟังเรื่องผีเดี๋ยวก็นอนไม่หลับหรอกพี่แอมขนาดไปเข้าห้องน้ำก็ยังหาโก
เคย พิมพ์ลงใน
ก็ยังให้โกหาไปเลย
พันทิปแล้วเพราะฉะนั้น
อ้าวก็พี่อยากฟังนี่
ท่านไหนที่อาจจะเคยฟังเรื่องนี้หรือว่าเคยอ่านเรื่องนี้แล้วไม่เฉลยตอนจบของเรื่องนี้ในแชทที่เรากำลังพูดคุยกันอยู่นะครับ
ผู้หญิงคนนั้นเขาจะเป็นผู้หญิงแบบใส่ชุดสีเข้มๆใส่
โอ้โหพี่แอมเลิกฟังเถอะน้องโกเริ่มกลัวแล้วเนี่ยแถมหมาก็เห่าด้วย
สีดำแบบเขาก็เดิน
ไม่เอาอ่ะนะโก้พี่อยากฟังต่อ
แม่ผมกับน้องๆคนใจแล้วแบบ
พี่แอมเป็นคนขี้กลัวแต่ก็ชอบดูจริงๆเลยเรื่องผีเนี่ย
รู้สึกตกใจก็เลยแบบรีบวิ่งกลับบ้านเลยครับพี่แจ๊ค แต่หูอะยังได้ยินแบบเสียงพี่ชายพูดกันต๊อกแจ๊กต๊อกแจ๊กอยู่ด้านนอกอะครับ ทีนี้พอพักใหญ่ๆเนี่ย
เมื่อไหร่เสร็จสักที
แม่ก็หลับไป
เสร็จแล้วเหรอคะน้องโก้
นานเท่าไหร่ไม่รู้ครับมาสะดุ้งตื่นเพราะว่าเตียงมันสั่นอ้อเหมือนมีคนกระทืบแม่ก็คิดนะเสร็จแล้วปุ๊บคนที่แบบ
เสร็จแล้วครับ ยังไม่เลิกฟังอีกเหรอพี่แอม
เคาะอีก
ได้ครับ
ก๊อก ก๊อกก๊อก
น้องโก้เล่นดีกว่า
พูดประโยคนึง เจ้ เปิดประตูให้หน่อยเป็นรอบที่สอง แม่ก็เหมือนแบบใจแบบก็สั่นเดินกลับมาที่กอไผ่เหมือนเดิม แล้วก็แจ๊ค เนี่ยมันจะมีหมาอะไรประมาณนี้ครับ
เติมน้ำมันหน่อยครับ
แล้ว คนเนี่ยเขาก็ยืนนิ่งๆอยู่พักหนึ่งนะครับแล้วก็บอกว่า หามีดมาฟันกอไผ่ก่อนนี้หน่อยสิ น้องโวยประมาณ
เฮ้ยไม่เอาแล้วนะโก้น่ากลัวจริงๆเลย
อ่านบอกแล้วไม่ชื่อโก้
ออกดีกว่า โอเค
น่ากลัวจังเลยหมา
นี่หมาเห่าไม่น่าฟังเลยอะนะโก้
นั่นไงบอกแล้วบอกไม่ฟัง
พี่นะโก้เมื่อตอนเย็นน่ะพี่ซื้อจิ๊กซอว์มาจากโรงเรียนแต่ตอนนี้กระเป๋าพี่ไม่รู้อยู่ไหนเดี๋ยวพี่ไปหาก่อนนะ
ครับ
น้องโก้คะเห็นกระเป๋าพี่ไหมอ่ะพี่หาไม่เจอเลย
น้องโกก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
งั้นเดี๋ยวพี่ไปหาด้านนอกก่อนนะ
เฮ้ยมืดจัง
พี่น้องโก้พาพี่ไปหาหน่อยพี่ไม่กล้าไป
นั่นบอกแล้วว่าจะดูเรื่องผีเป็นไงล่ะกลัวเลย
พาพี่ไปหน่อยนะ
โอเค ไปแล้วลูก เห็นไหมพี่แอมดูแล้วก็กลัวน้องโก้ไม่เห็นกลัวเลยเนี่ย อุ้ยมืดน่ากลัวจริงๆด้วยพี่แอมเดี๋ยวน้องโก้ไปเปิดไฟข้างบ้านก่อนนะ อุ้ยไฟเสียน่ากลัวกว่าเดิมอีกพี่แอม
ใช่ ต้องจำใจไปเอาแล้ว ว้าย
ว้าย
อยู่นี่นี่เอง ไปแล้วนะโก้
เป็นไงล่ะพี่แอมฟังแต่ธี่หยดได้วิ่งกันแค่หยดเลยทีนี้
พอแล้วพี่จะไม่ฟังตอนกลางคืนอีกแล้วนะโก้
ครับ ไหนได้แบบไหนมาเนี่ย
โอ้
นี่ กว่าจะเอาได้
นี่เพื่อนๆตัวต่อแบบนี้พี่แอมชอบต่อมากเลยนะได้ฝึกสมาธิแล้วก็ได้ใช้สมองด้วยวัน่นี้มี2แบบนะอันนี้เป็นแบบรถทหารส่วนของน้องโก้เป็นเรือบรรทุกเครื่องบิน
ใช ใช่
มีแบบนี้เลยมาเดี๋ยวมาต่อกันเลยครับ พี่จะต่ออันนี้ก่อนนะ
น้องโก้ต่อไม่เป็นน้องโก้คอยช่วยพี่แอมดีกว่า โอ้โหน่าจะต่อยากนะพี่แอม
ใช่มาเริ่มต่อจากหน้าหนึ่งกันเลยนี่ ประกอบอะไรก่อนละทีนี้เริ่มไม่ถูกเลย ล้อก่อนละกัน นี่ได้ล้อแล้ว
แล้วพี่แอม
มาเสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วเหรอ ขั้นตอนสุดท้ายใช่ไหมพี่แอม
ยังครับ แล้วก็ยังไม่เสร็จ แล้วก็เสร็จแล้
สำเร็ จ
วนี่ เย้
โอ้โหนี่น่าจะยากกว่าเมื่อกี้อีกนะพี่แอม
ใช่ครับมาเริ่มประกอบกันเลย อันไหนก่อนเนี่ย
อันนี้44อันนี้ อ่ะพี่แอม
ขอบคุณครับ
ชึบ
น้องโก๊ะ โอเคน้องโก๊ะขั้นตอนสุดท้ายแล้ว
ครับ ชึบ แล้วพี่แอมมันนี่มีอีก เย้
เสร็จแล้ว
ยังสวยเลย
นี่เรือของเรา
ยังสวยเลยเนาะ
ใช่
ดูสิพี่แอมมีเครื่องบินกำลังขึ้นรันเวย์แล้ว
ใช่ นี่เป็นเครื่องบินเรดาร์อันนี้เป็นเฮลิคอปเตอร์
เฮ ลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
อันนี้ก็เป็นเครื่องบินรบ เยอะมากเลย
ใช่
นี
นี่่
เป็นจิ๊กซอว์ 3D ที่เราช่วยกันต่อนะเพื่อนๆ
ใช
ข่องน้องโก๊ะเป็นรถทหารนะ
มันแบบนี้เลยมีปืน
อย่างใหญ่เลย สวยมากเลยนะน้องโก๊ะ
ใช่มองเห็นข้างในด้วย
ใช่ ด้านหลังก็มีถังน้ำมันตรงนี้ด้วย
ใช่มีที่ขุดมีจอบ
มีจอบ มีเสียม อย่างสวยเลย
เป็นอย่างนี้ ใช่
ส่วนของพี่แอมเป็นเรือบรรทุกเครื่องบิน
ใช่อย่างหลายลำเลย
นี่ ใช่เครื่องบินเยอะมากเลย
มีเครื่องบินกำลังจะขึ้นด้วย
ใช่เครื่องบินกำลังจะขึ้น รอบๆก็จะเป็นอย่างนี้เลย
อย่างยาว
ใช่อย่างยาวเลย โอเคค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้น้องโก๊ะกับพี่แอมต้องลาไปแล้ว ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเราอย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้น้องโก๊ะกับพี่แอมด้วยนะคะ
กดติดตาม
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย นี่หนูก็ชอบอันนี้
พี่ชอบอันนี้